นายเป็นนักออกแบบกราฟิกที่ชีวิตเต็มไปด้วยความเร่งรีบและความเครียด หน้าจอคอมพิวเตอร์สว่างจ้าอยู่ตลอดเวลา และเส้นตายก็ไล่หลังเขามาไม่หยุดหย่อน ทุกอย่างดูเหมือนจะพังทลายลงไปหมด ไอเดียที่เคยมีก็หายไปไหนไม่รู้ ความฝันที่เคยอยากสร้างงานศิลปะที่สวยงาม ก็ถูกแทนที่ด้วยงานที่ต้องทำให้เสร็จทันเวลา วันหนึ่ง ขณะที่กำลังจัดเข้าของในห้องเก็บของ เขาเจอกล่องไม้เก่าๆของคุณยายที่จากไปนานแล้ว ภายในมีสมุดเล่มเล็กๆ ที่หน้าปกเขียนว่า คาถาแก้วสารพัดนึก เขาเปิดอ่านด้วยความสงสัย ในนั้นมีคาถาบทหนึ่งเขียนด้วยลายมือที่คุ้นเคย คุณยายเคยบอกว่าคาถาเนี้ยช่วยให้จิตใจสงบและมีสติ เขาตัดสินใจลองสวดดู แม้จะไม่ได้เข้าใจทั้งหมด แต่เขาก็สวดด้วยความรู้สึกที่อยากจะหาทางออก วันแรก ไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันที่สองก็ยังเหมือนเดิม วันที่สามเขาก็ยังคงรู้สึกเหนื่อยและเครียดอยู่ แต่เขาก็ยังคงสวดต่อไป แต่แล้วในวันที่สี่ขณะที่กำลังสวดอยู่ เขาก็รู้สึกถึงความสงบที่ค่อยๆแผ่ซ่านเข้ามาในใจ เสียงรอบข้างเงียบลง ความคิดที่วุ่นวายก็ค่อยๆจางหายไป ความสงบนั้นไม่ได้ทำให้ปัญหาของเขาหายไป แต่ทำให้เขามองเห็นปัญหาเหล่านั้นด้วยสายตาที่ชัดเจนขึ้น เขามีสติมากขึ้น และเริ่มคิดหาทางออกอย่างใจเย็น เขามีไอเดียใหม่ๆ ที่น่าสนใจผุดขึ้นมามากมาย และเริ่มลงมือทำโปรเจกต์ที่เขาเคยคิดว่าไม่มีทางสำเร็จให้กลายเป็นจริงได้ ไม่ใช่แค่เรื่องงานเท่านั้น เขายังรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น และเริ่มใช้เวลาอยู่กับครอบครัวและเพื่อนๆมากขึ้นด้วย คาถาแก้วสารพัดนึกที่แท้จริง ไม่ใช่การขอให้ได้ทุกอย่าง แต่คือการทำให้เรามีสติ และปัญญาที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับชีวิตของเราเอง